ผมจะเล่าเรื่องสุสานเก่าแก่ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาลือกันว่าเฮี้ยนสุดๆ หลายคนบอกว่าเคยเจอดีที่นี่กันมาแล้วทั้งนั้น บางคนเห็นเป็นเงาดำๆวิ่งผ่าน บางคนได้ยินเสียงคนร้องไห้โหยหวน คืนนั้นผมกับเพื่อนอีกสองคนบุกไปลองของกันโดยความคึกคะนอง เราเดินลัดเลาะไปตามหลุมศพเก่าๆ ที่มีมอสขึ้นเขียวครึ้ม อากาศเย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ เพื่อนคนหนึ่งชื่อเอกมันปากเสีย ท้าทายว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาดิ กลัวที่ไหน ทันใดนั้นเอง ไฟฉายของเอกก็ดับพรึบ แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู อยากเจอเหรอ เอกกรี๊ดลั่น วิ่งป่าราบ พวกผมก็รีบวิ่งตามแทบไม่คิดชีวิต รุ่งเช้าพวกผมกลับไปที่สุสานอีกครั้ง พบว่าเอกสลบอยู่หน้าหลุมศพเก่าแก่ที่มีชื่อสลักไว้ว่า วิญญาณที่ถูกจองจำ ตั้งแต่วันนั้นมา เอกก็ไม่กล้าเฉียดใกล้สุสานอีกเลย และผมก็เชื่อแล้วว่า บางทีสิ่งที่คนมองไม่เห็น มันก็มีอยู่จริงๆ